ต่อไปนะครับ กลับมา อยู่ที่ไหนหน้าร้อยหกสิบห้านะครับ ข้อที่สิบเก้า นะครับ
เลขเก้า เก้า
ภิกษุรูปใด ถึงการซื้อสิ่งของต่างๆด้วยรูปิยะทั้งที่ทำเป็นรูปพรรณแล้วและยังไม่ได้ทำหรือขายสิ่งของต่างๆของของตนและเอารูปิยะต้องอาบัติปาจิตตีที่มีการเสียสละเป็นวินัยกรรมนะครับอันนี้ดูอาจารย์ตอบไว้ไว้ข้างล่างนะครับหนึ่ง คำว่ารูปิยะในที่นี้ได้แก่ทองคำเงินตราต่างๆที่ใช้เป็นมาตราซื้อขายได้นะครับอันนี้นะ
เชื่อไหม
ก็ง่ายๆว่าเราเอาเงินเอาทองนี่แหละนะครับไปซื้อเอาของมาใช่ไหม หรือว่าเอาของที่เรามีอยู่นะครับไปขายเอาเงินมานะครับทั้งสองกรณีเลยนะเป็นอาบัตินิสกิยไปตีเหมือนกันนะครับ แสดงว่าท่านรับมาแล้วตอนแรกนะถ้าก็โดนนิสกีที่รับแล้วนะครับแต่ยังไม่เห็นโทษเห็นภัยนะ
นะ
ก็เอาเงินนะครับไปซื้อมือถือซื้อบาตรซื้อจีวรซื้อบริขารต่างๆมานะครับทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเป็นนิสกีทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ หรือว่าของที่วัดท่านมีนะครับท่านอาจจะมีเครื่องฟังนะแต่อยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ ก็เลยขายเครื่องนี้ไป <laughs> แล้วก็เอาเงินมาใช่ไหมอันนั้นก็เป็นนิสกีเหมือนกันนะครับ เป็นแบบไปตีต้องเสียสละของนั้นนะครับ
อืม
อันนี้นะครับเนื้อความก็ไม่ยากนะอันนี้ จะไปซื้ออะไรมาก็แล้วแต่นะ จะไปแลกถ้าเรามีเงินนะครับไปซื้อทองใช่ไหม ซื้ออะไรนะสร้อยคอทองคำมาเลยนะครับก็บอกว่าเรามีนิสกิยวัตถุนะไปซื้อนิสกีวัตถุด้วยกันเอาสร้อยคอเงินสร้อยคอทองมานะครับหรือไปซื้อวัตถุทุกกฏมีแก้วมุกดาแก้วอะไรพวกนี้นั่นต่างๆนะครับ หรือว่าไปซื้อ หรือว่าไปซื้อนะครับของที่สมควรกับปิยวัตถุมาเนี่ยนะก็ต้องอาบัติเท่านั้นนะครับไม่โกง ทีนี้เรามาดูต้นบัญญัติว่ามาจากใครนะครับ อยู่หน้า ต้นบัญญัตินะครับหน้าเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กสียวสิกขาบทที่เก้าเรื่องพระฉัพพัคคี
เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โดยสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาข้าบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพัคคีถือความซื้อขายในรูปิยะมีประการต่างๆชาวบ้านพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรจึงได้ถึงความซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเหล้า ภิกษุทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพ่งโทษติเตียนโพธนาอยู่บรรดาที่ผู้มักน้อยสันโดษต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนพระเจ้าคีจึงได้ถึงการซื้อขายรูปิยะประการต่างๆเล่าและการเรื่องนั้นแบบพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ก็ประชุมสงฆ์ทรงสอบถามทรงติเตียนพระเจ้าคีแล้วก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับนี่นะตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ท่านก็จะพูดเรื่องอะไรนะ ไอ้ทองคำเมื่อกี้นะ ทั้งที่เป็นรูปพรรณและไม่ใช่รูปพรรณใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปพรรณก็คือที่ทำเป็นเครื่องประดับนะครับทำเป็นสิ่งของแล้วใช่ไหม ทำเป็นเครื่องประดับศีรษะเครื่องประดับเอวเครื่องประดับคอเครื่องประดับมือนะครับเครื่องประดับเท้าเป็นต้น ที่ไม่ได้เป็นรูปพรรณคือยังเป็นแท่งเลยนะครับเป็นทองเป็นแท่งอะไรอยู่เลยนะนี่แหละ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนซื้อขายก็โดนทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ถ้าไปแลกเปลี่ยนซื้อขายแล้วทำยังไงครับวิธีการเสียสละก็เหมือนเดิม ให้มาเสียสละในท่ามกลางสงฆ์เท่านั้นนะครับ มาเสียสละแบบที่เสียสละเงินทองเลยนะ คือตอนนั้นมีการนะครับคุยกันว่าเอ๊ะแล้วของที่ไม่ใช่เงินทองต้องทำยังไง เพราะในสิกขาบทที่พูดถึงการเอาเงินทองไปซื้อข้าวซื้อของมาเนี่ยแล้วเวลามาสละท่านก็พูดว่าให้มาสายท่ามกลางสงฆ์เหมือนกันนะครับวิธีการก็เหมือนอย่างเดียวกันเลยนะ ที่ว่าไปสายท่ามกลางสงฆ์ถ้าโยมมาก็บอกว่าจงรู้สิ่งนี้แล้วก็ไป อะไรเข้าหาสิ่งที่สมควรมาให้แล้วก็มาฉันรูปนั้นฉันไม่ได้อะไรใช่ไหมครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่า มันจะมีอย่างหนึ่งว่า เกี่ยวกับการทิ้งเนี่ยมันจะมีแต่คำว่าสมมติภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะ คือทิ้งเงินทอง ไม่มีคำสมมติภิกษุผู้ทิ้งสิ่งของที่ซื้อมาด้วยเงินทองเลยนะครับ เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานสัมมนาวินัยปีนั้นที่วัดจ่าแดงเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับ ก็อันนี้อาจารย์บอกอย่างนี้นะมันไม่มีคำทิ้งสิ่งของเหล่านี้นะครับไม่มีนะ สมัยก่อนทำกันหนักขนาดนี้เลยนะ เข้ามาสาท่ามกลางสงฆ์มาที่ก็เผาทิ้งเลยนะครับ จีวรปริสกีซื้อมาใช่ไหมเอาไปเผาทิ้งเลยนะครับบางทีก็เฟี้ยงลงเหวเลยที่ว่าซาวบ้าเป็นเครื่องใช่ไหมข้าวของอะไรก็แล้วแต่ซื้อมาเฟี้ยงลงเหวหมดเลย อย่างนี้นะขนาดนั้นเลยนะครับ
ถ้าถ้าเป็นของที่ยืมมา
แล้วหลังยืมมาแล้วก็คืนเจ้าของไปครับ
เป็นเจ้าของไป
ครับเจ้าของไปนี่นะ ทีนี้เนี่ยท่านก็เลยไม่ใช่ครับว่ามันไม่มีนะไอ้คำถึงภิกษุผู้ทิ้งสิ่งของที่ซื้อมาในรูปิยะนะครับถ้าของนั้นไม่ใช่เงินทองนะแล้วก็ทำกันยังไง แล้วก็มาทำกันทีหลังก็มาทำกันโดยการสละให้โยมไปนะครับ ให้โยมพ่อโยมแม่นะให้ไวยาวัจกรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในไวยาวัจกรเนี่ยอาจารย์ท่านบอกว่า ที่ให้ของได้นะ มันมีแต่การทำยาให้ใช่ไหมครับที่เราเรียนมานะไอ้ข้อนั้น มันไม่มีให้วัตถุข้าวของโดยตรงให้ไวยาวัจกรไม่มีนะครับ ให้ข้าวของไม่มีนะมีแต่ให้อยู่ให้ยาเท่านั้นครับที่ว่าได้ แต่เราจะไปสละให้กับไวยาวัจกรเลยเนี่ยถ้าบอกว่าให้ใช้คำพูดให้ถูก อย่าบอกว่าอาตมามอบให้โยมยกให้โยม เราบอกแต่ว่าของนี้อาตมาสละแล้วไม่เอาแล้วมันไม่ถูกต้องตามพระวินัยนะครับแล้วก็สละไว้ตรงนั้นนะครับแกก็รู้แกเอาไปเองนะอย่าบอกว่าเนี่ยอาตมาให้โยมอาตมามอบให้โยมไม่ทำอย่างนี้นะครับ เพราะมันไม่มีว่าการให้ข้าวของแก่ อวัยวะจกรอย่างนั้นใช่ไหมมันมีแต่ว่าให้ยาทำยาให้ได้นะครับอาจารย์ก็เลยบอกอย่างนี้ บอกเขาว่าเนี่ยเราไม่เอาแล้วผิววินัยขอสละสิ่งของเหล่านี้นะครับเขาจะรู้เขาจะถือไปเองใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็มีที่นึงเราสงสัยอ้าวแล้วของที่สละไปแล้วได้คืนมาเนี่ย ควรหรือเปล่า มันไม่ใช่เงินทองในที่นี้นะ และก็ไม่ได้เป็นสารท่ามกลางสงฆ์ไม่ได้อย่างที่ว่าใช่ไหมครับแต่ว่าเขาสละให้โยมไปตอนนี้มีในฎีกาสารถะที่เดียวนะครับที่บอกว่าที่คฤหัสถ์ถือออกไปแล้วนะได้คืนมาอันนี้ควรนะครับ เขาถือออกไปเรียบร้อยแล้วสละเขาถือออกไปแล้วเขาถวายคืนมาอันนี้ก็ควรนะครับ ในฎีกาที่มีที่เดียวนะครับ และที่อื่นก็ไม่มีบอกไว้นะและที่อาจารย์ท่านตีว่าควรเพราะว่าไม่มีฎีกาไหนค้านมตินี้นะครับธรรมดาที่มติไม่ในฎีกาเขาจะค้านสารถหลายๆที่ที่ท่านไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าในที่นี้ไม่ได้ค้านเลยนะ ที่ว่าควรนะครับอาจารย์ก็เลยยึดมติว่าคือใช้ได้นะเราสละไปแล้วนะครับทำใจสละขาดนะแล้วก็โยมถวายขึ้นมานะครับก็ถือว่าได้ อืมครับข้อนี้ ไม่มี ต่อไปนะครับ เรามาดูคำอธิบายกังขา โอ้นี่สบายครับไม่มีอะไร หน้าไหนนะ หน้าร้อยสามสิบห้านะครับ อธิบายกยะวิกยะสิกขาบทกยะก็ซื้อไงวิกยะก็ขายนะครับ พึงทราบอธิบายสิกขาบทที่สิบต่อไป คำว่านานาปการะกังความว่ามีประการมากมายเนื่องด้วยสิ่งของที่เป็นกัปปิยะมีจีวรเป็นต้น <coughs> คำว่ากยะวิกยังแปลว่าซื้อและขายนะครับ
ได้ครับ
จริงอยู่ จริงอยู่เมื่อภิกษุรับเอากัปปิยะภัณฑ์ของบุคคลอื่นโดยในนี้ว่าท่านจงให้สิ่งของนี้ผมอ่านผิดที่ ผิดที่นี่พ่อนะร้อยสามสิบสี่ เอาไว้ อ่านผิดนะครับข้อเก้าอยู่ แล้วมีใครทัก พอเจอไม่ใช่ไม่ใช่ ข้อข้อนี้ข้อที่เก้านะครับอธิบายรูปิยะสังโวหาระสิกขาบทนะครับการแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะนะอันนี้ พึงทราบอธิบายสิกขาบทที่เก้าต่อไป คำว่านานัปการละกังแปลว่ามีหลายอย่าง เนื่องด้วยรูปิยะที่ทำเป็นรูปพันธ์ อันนี้พันมันต้องพอพานรอเรือสองตัวแล้วก็นอนเนใช่ไหมครับ เป็นต้น คำว่ารูปิยะสังโวหารังคือการแลกเปลี่ยนด้วยเงินและทอง จึงอยู่ด้วยสิกขาบทก่อนพระผู้พระภาคทรงห้ามการรับวัตถุที่เป็นนิสกีและที่เป็นทุกกฏนะครับ ด้วยสิกขาบทนี้ทรงห้ามการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเมื่อภิกษุเอาวัตถุที่เป็นทุกกฏนะครับ พวกอะไรแก้วมณีแก้วไพฑูรย์ใช่ไหมสังศิลาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับดูที่เป็นทุกกฏยกตัวอย่างมาอย่างหนึ่งแก้ว มณีนะครับโอ้ของมีค่ามากนะ แลกเปลี่ยนกับวัตถุที่เป็นทุกกฏนะครับเอาแก้วมณีไปแลกแก้วมณีด้วยกัน <laughs> หรือแลกอะไรนะแก้วไพฑูรย์นะครับก็ได้ นี่นะ ดูกันนะครับ หรือกับปิยวัตถุก็ดีนะครับ เราวัตถุที่แปลแบบทุกกฏนะพวกรัตนะนะครับที่เป็นเงินทอง ไปแลกนะครับวัตถุที่เป็นทุกกฏก็ดีนะหรือไปแลกกับปิยวัตถุนะครับแลกจีวรจีวรมานะก็ดี เอาวัตถุที่เป็นกัปปิยะนะครับแล้วก็สบงจีวรบาอะไรบริขารที่สมควรนะ แลกเปลี่ยนกับวัตถุที่เป็นทุกกฏก็ดีนะครับไปแลกเอาแก้วมานะแก้วมณีนะครับอันนี้ต้องอาบัติทุกกฏนะครับ ผมเขียนไว้ให้ข้างล่างเขียนว่าหนึ่ง เอาแก้วว่าตนานะครับแก้วไปซื้อเอาแก้วมา หรือไปแลกเอาจีวรมาอันนี้ก็เป็นทุกกฏ พอแก้วเป็นทุกกฏใช่ไหมแก้วมณีนะไม่ใช่แก้วธรรมดาทั่วไปนะครับสองเอาจีวรนะครับไปขายเอาพวกแก้วมณีมา อันนี้ก็เป็นอาบัติทุกกฏนะครับเหมือนกัน ต่อไปนะครับ แต่เมื่อภิกษุเอานิสกิยวัตถุคือเงินทองนะแลกกับนิสกิยวัตถุนะครับตัวอย่างเช่นเอาเงินไปซื้อสร้อยคอมานะครับนี่เลย หรือว่าแลกกับกับปิยวัตถุนะครับเอาเงินไปซื้อจีวรมา หรือกับทุกกฏวัตถุนะครับ ก็เอาเงินไปซื้อสร้อยไข่มุกนี่นะเป็นต้นนะครับ และเอาทุกกฏวัตถุนะครับทุกกฏวัตถุพวกแก้วนะหรือว่าไข่มุกแหละหรือกับปิยวัตถุนะครับจีวรจีวรแหละแลกกับนิสกิยวัตถุก็คือไป ผมก็ตั้งยกตัวอย่างเช่นไข่มุกหรือว่าจีวรเนี่ยขายเอาเงินมานะครับ ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตีทั้งหมดเลยนี่นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเงินเป็นทองไม่ได้ใช่ไหมครับนิสกีเท่านั้นวัตถุนั้นควรสละในท่ามกลางสงฆ์ตามวิธีในสิกขาบทก่อน และวัตถุที่สละแล้วก็ควรปฏิบัติโดยวิธีที่กล่าวมาแล้วในสิกขาบทนั้นนะครับก็มาสายท่ามกลางสงฆ์ทำในข้อก่อนนะครับ สิกขาบทนี้พระพุทธเจ้าทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคีในเมืองสาวัตถี ทรงบัญญัติไว้เพราะเรื่องคือการแลกเปลี่ยนรูปิยะนะครับสิกขาบทนี้เป็นสาธารณบัญญัตินะครับ เออภิกษุณีก็มีเหมือนกันนะครับก็โดนนะไม่พ้น อนันติกะไม่เกี่ยวการใช้นะครับใครไปซื้อไปขายคนนั้นก็โดนเองนะครับ นี่นะ องค์อาบัตินะครับสิกขาบทนี้มีองค์สองเหล่านี้คือหนึ่งสิ่งของที่ตนจะแลกออกมาหรือที่ใช้แลกเป็นรูปิยะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเป็นเงินและทองนะครับ สองมีการแลกเปลี่ยนกันแค่องค์สองนะข้อนี้นะ ครบองค์ก็ต้องอาบัติในสิกขาบทนี้นะครับสิกขาบทนี้เป็นกิริยาต้องเข้ากระทำ คำที่เหลือมีในดังกล่าวนั่นเองในสิกขาบทที่ผ่าน ที่ผ่านมาแต่นะครับจบการอธิบายรูปิยสังโวหาระสิกขาบทนะครับ แต่ความนี้ไม่จบหรอก ในอรรถกถา
อ๋อ ต้องต่อมีต่อเลย
ในอรรถกถาได้จะอธิบายไง อธิบายเกี่ยวบาทนะครับบาทกี่ใบนะบาทห้าใบนะครับ ว่าตรงนี้คือถ้ามาถึงสิกขาบทนี้แล้วนะถ้าไม่ได้มาเรียนในเรื่องบาทห้าใบเนี่ยถือว่าพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายเลย ต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ ถึงสิกขาบทที่เก้านะครับ
เหมือนอุ้มจะเปลี่ยนเลย
เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนซื้อขายเป็นการซื้อขายนะ โอ้หน้าอะไรนะหน้าเก้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ้าใครดูวินัยปิฎกนะกังขานี่ก็หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมื่อวานนี้ กังขานี่ได้ว่าหรือยัง ว่าจบแล้วใช่ไหมครับในกังขาว่าจบแล้วนะ พอดีใน นะครับในสมันตะนะ ในพระวินัยปิฎกนี่ยังไม่เสร็จนะครับการแลกเปลี่ยนซื้อขายก็คือเอาเงินนะครับไปซื้อของนะจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับนี้ หรือว่าเอาของนะไปซื้อแลกไปขายนะครับขายเอาเงินมานี่นะ ก็เป็นอาบัตินิสกีนะทั้งสองกรณีทั้งซื้อแล้วก็ขาย ขอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเป็นเงินทองก็แล้วกันนะครับเป็นนิสกีไปตีเท่านั้น ทีนี้ท่านก็ยกจะยกตัวอย่างนะเรื่องบาทสี่ใบเนี่ยให้เราดูนะครับเพื่อเป็นข้อวินิจฉัยนะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยไอ้วัตถุนั้นคุณจะทำยังไงใช้ได้ไหมนะครับ เมื่อวานนี้พูดถึงบาทใบแรกใช่ไหม ที่ภิกษุรับเงินรับทองมาก่อนใช่ไหมครับ และให้ไปจ้างช่างใช่ไหม ให้ไปขุดแร่ถลุงแร่มานะครับแล้วก็มาตีเป็นบาทเลยนะมาทำเป็นบาทเลย เป็นแร่เหล็กนะครับถ้าใครนะไปที่อุตรดิตถ์นะเหล็กน้ำพีเนี่ยก็จะรู้จักคือมันจะมีหลุมนะครับเป็นหลุมเขาเขาจะขุดลงไป และในบริเวณนั้นมันจะมีแร่เหล็กนี้ครับออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ
โอ้
นั่นแหละ
ตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังมี
มีเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่ข้อขุดไปแล้วนี่ แล้วมันยังมีหลุมมีที่นะที่ใครดูครับมีพิพิธภัณฑ์มีอะไรนะครับเพราะมันมีนะพวกแร่ลักษณะต่างๆเขาจะมีแหล่งของเขานะครับอย่างเช่นทองใช่ไหมครับเขาจะมีที่ของเขานะนั่นแหละอันนี้เหมือนกัน
แพงไหมครับ
ก็เนี่ยเขาไปเอามาแต่นู่นไปขุดมาเลยนะแล้วมาถลุงทำเป็นบาทนะครับ บาทนี้เนี่ยชื่อว่ามหากัปปิยะ เพราะว่ามันไม่มีเจ้าของเดิมเลยตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ อืมเพราะท่านไปทำมาตั้งแต่ต้นจ้างเข้ามาอย่างนี้นะครับ
ทำได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ท่านบอกว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เป็นกัปปิยะได้เลยนะครับด้วยอุบายอะไรๆนะ อันนี้นะเอาไปทำเป็นอะไรก็ใช้ไม่ได้ทั้งอย่างใช่ไหมครับ ไปสายท่ามกลางสงฆ์ก็ใช้ไม่ได้ รู้จะสลายยังไงเนี่ย นะครับหรือแม้ขนาดว่าโจรขโมยไปแล้วนะ โจรขโมยไปแล้วได้คืนกลับมาก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วเป็นถ้วยเป็นจานได้อย่างนี้ได้ไหม
อัน ไม่ได้ทุกอย่างเลยนี่ครับ ทีนี้เมื่อวานนี้พูดฟังนะเดี๋ยวมันจะแปลให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับใน ในฎีกานะท่านจะพูดถึงว่า ไม่สามารถจะทำให้เป็นกัปปิยะได้ด้วยอุบายอะไร คำนี้นะครับหมายความว่ายังไง มาหมายความว่าด้วยการสละในท่ามกลางสงฆ์นะครับอย่างนี้นะ เท่าบาตรยังไงมาสละท่ามกลางสงฆ์นะครับมันก็ มันก็ใช้ไม่ได้นะทำกัปปิยะไม่ได้นะครับ และแม้แต่โจรชิงเอาไปได้คืนมานี้ก็ไม่ได้ นะคำว่า ให้เป็นกัปปิยะได้คืออย่างนี้นะครับ ท่านบอกว่าคำนั้นนะท่านพูดท่านกล่าวไว้แล้วนะครับประสงค์นะประสงค์เอา ไอ้กัปปิยะวัตถุคือบาตรนั้นนะครับที่ตั้งอยู่ในรูปของบาตรนั้นนะตั้งอยู่ในรูปของบาตรนะครับหรือว่าตั้งอยู่ด้วยรูปของ แก้วมุกดาเป็นต้นนะครับ มันเป็นวัตถุที่มีบาตรนั่นแหละเป็นมูลครับ บาตรนั้นเป็นมูล เขาจะเอาบาตรไปขายไปทำอะไรแล้วแต่นะไปแลกเอาแก้วมุกดาอะไรมาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะอะไร ท่านบอกว่าพ่อแม้ว่าวัตถุทุกกฏนะครับถ้าเราแก้วมุกดาแก้วมณีที่มีค่าอย่างนี้นะ แม้วัตถุทุกกฏก็ดีนะครับแม้กัปปิยวัตถุที่เอาทุกกฏวัตถุไปขายนะ ก็คือถ้าเราไม่ได้เอาเงินไปจ้างเขาเนี่ย แต่เอาพวกรัตนะพวกแก้วมณีแก้วมุกดาเนี่ยไปจ้างเขาแทนใช่ไหมครับและให้ทำเป็นบาทนี้มานะมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับเอาเงินไปจ้างเขาที่ไหนไม่ได้เหมือนกัน แต่นะครับแต่ถ้าว่าภิกษุนั้นนะครับบอกงี้นะ ให้จ่ายรูปิยะ นะครับให้จ่ายรูปิยะอีกด้วยกัปปิยวัตถุนะครับหรือแลกทุกกฏวัตถุนั้น อันนี้เขาหมายถึงว่าไม่ให้จ่ายนะหมายให้ไปขายเนี่ยนะครับ เอาบาทนั่นนะหรือว่าวัตถุทุกกฏก็แล้วแต่ที่เปลี่ยนมาแล้วนะไปขายเงินมานะครับ ขายเงินมาเลย แล้วก็ให้สละรูปิยะนั้นนะครับ อย่างนี้นะสามารถที่จะทำให้เป็น อากัปปิยะได้แก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นนะครับ ให้มันเป็นตัวเงินมามันถึงจะมาสละได้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะควรแก่คนเหล่าอื่นนะครับ เออวิธีก็คือทำอย่างนี้ครับบาทใบนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปขึ้นบาทบาทใบที่สอง ในมหาปัจจรีท่านกล่าวว่าภิกษุใด รับรูปิยะแล้วซื้อบาทด้วยรูปิยะนั้นนี่เอาเงินไปซื้อบาทมาเลยนะครับแม้บาทนี้ของภิกษุนั้นก็เป็นอกัปปิยะไม่สมควรแม้แก่ศาสตร์ธรรมิกทั้งห้า เนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับใครก็ใช้ไม่ได้เลยไม่ใช่แต่ว่าท่านรูปเดียวนะ แต่ภิกษุนั้นอาจทำบาทนั้นให้เป็นกัปปิยะได้นะครับไม่เหมือนกับใบเมื่อกี้นะอันนี้ทำกัปปิยะได้ จึงอยู่บาทนั้นจะเป็นกัปปิยะได้ต่อเมื่อให้มูลค่าแก่เจ้าของมูลค่า และเมื่อให้บาทแก่เจ้าของบาทนะครับโอ้ลำบากที่ทำไง ก็วิธีก็คือทำอย่างนี้นะครับ เอาเงินไปคืนเจ้าของเงินเอาบาทไปคืนเจ้าของบาท <laughs> มันจะไม่ได้เนี่ยเราจะทำไงดีเอาเงินไปคืนเจ้าของเงินเนี่ยเราก็ต้องเอาบาทเนี่ย ไป ให้เจ้าของบาทแล้วเอาเงินกลับมาใช่ไหมครับ ไปแลกเอาเงินกลับมานะซึ่งสมัยนี้คงไม่ได้หรอกเราซื้อของเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะคืนแล้วก็เอาเงินกลับมาใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่ได้แกะมันยังไม่ได้อะไรอาจจะได้นะ นะครับนี่แหละเอาบาทคืออายุอาตมาไม่เอาแล้วนะขอเอาเงินคืนครับแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยก็ไปคืนเจ้าของเงินเสีย เนี่ยทำอย่างนี้เลยนะ นะครับ แล้วก็ภิกษุจะให้กัปปิยภัณฑ์แล้วรับเอาไปใช้สอยสมควรอยู่ และถ้าเมื่อเราคืนทั้งหมดแล้วใช่ไหม บาทเงินคืนเรื่องของเงินบาทคืนเรื่องของบาทนะครับและเราก็ไปทำเป็นกัปปิยะแทนทีนี้นะ ให้บยงวายานะครับไปเอาบาทไปนั้นมานั่นโดยกัปปิยะบุหารนะ หรือว่ากัปปิยะภัณฑ์ของเรานี่แหละเราก็ไปแลกเอามาด้วยกัปปิยะบุหารนะครับอย่างนี้ได้ถึงจะได้นะครับ แต่สมัยนี้น่ะมันทำอย่างนี้ได้ไหมความจริงน่ะ
ไม่ได้
บางทีก็ยากนะเราเอามาแกะกล่องแล้วนะครับแล้วบางทีร้านก็อยู่ไกลนี่ก็มาใช้ด้วยแล้วนะ เขาไม่รับคืนง่ายหรอกมันลำบากที่ว่ายิ่งเอาเงินไปคืนเจ้าของเงินยิ่งลำบากเลยนะครับใครเป็นเจ้าของ เออ ไปอะไรนะกินนิมนต์เจ้าไหนก็ไม่รู้นะครับมันรวมกันหมดแล้วนะหรือว่าบาทละใบละพันกว่าบาทใช่ไหมครับมันก็ลำบากสมัยนี้เขาใช้วิธีอะไร เขาก็ใช้วิธีสละให้โยมว่าโยมพ่อโยมแม่หรือว่า ให้กับปิยการลบไปนะ ทำอย่างที่ในฎีกาสารถะแนะนำนะครับ แบบว่าถ้าคฤหัสถ์เขาถือไปแล้วนะถวายคืนมาก็ควรนะครับในกรณีที่เราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้ก็ลองดูก็ได้นะครับสมมติว่าถ้าใครอย่างที่ไปเอาเงินทองไปซื้อของมา เอาของไปคืนเจ้าของเอาร้านก่อนแล้วเงินมาเอาเงินไปคืนเจ้าของเงินอีกที ครับ ต่อไปสาม บาทใบที่สามนะ ฝ่ายภิกษุใด ให้รับเอารูปิยะไว้แล้วไปยังตระกูลช่างเหล็กกับด้วยกับปิยะกาลกนะครับท่านไม่ได้รับเงินเองแต่ท่านให้คนอื่นรับเงินให้นะครับ มีคนว่านัทายกว่าหรือวายาว่านั่นแหละแต่ท่านใช้คำพูดไม่ถูกแค่โยมเนี่ยรับเงินให้ท่านเลยนะครับนี่ แล้วก็ไปใช่ไหม ตระกูลช่างเหล็กกับด้วยกับปิยการลกเห็นบาทแล้วพูดว่าบาทนี้เราชอบใจนะครับและกับปิยการลกให้รูปิยะนั้นแล้วให้ช่างเหล็กตกลง เนี่ยเขาก็จัดการให้เลยนะซื้อให้เลยนะครับพระพูดแค่นี้แหละ แม้บาทใบนี้อันภิกษุนั้นถือเอาโดยกัปปิยะโวหาร ตอนที่พูดน่ะถูกใช่ไหมตอนที่ไปซื้อนะบอกแต่ว่าเราชอบใจแล้วก็โยมว่าจัดการให้เองนะครับ เป็นเช่นกับบาทใบที่สองนั่นเองจัดเป็นอกัปปิยะเหมือนกันนะครับเพราะภิกษุรับมูลค่า เพราะรับเงินทองมันตอนแรกใช่ไหม ในการใช้ผืนรับให้นะครับถึงเวลาตอนไปซื้อท่านใช้กับปิยะโวหารก็จริงแต่มันไปพลาดแต่ตอนแรกแล้ว มันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับไม่ควรใครนะนะครับ ถามว่านะครับเพราะเหตุไรจึงไม่ควรแก่สหธรรมิกที่เหลือ แก้ว่าเพราะไม่เสียสละมูลค่านะครับ เพราะยังไม่ได้เสียสละเงินทองเลยใช่ไหมเงินทองท่านรับมาแล้วก็ไปซื้อบาทมานะครับนั่นมันยังไม่ได้สละเงินมาเป็นตัวบาทแล้วอย่างนี้นะ เพราะนั้นไม่ควรแก่ใครเลยนะครับสหธรรมิกทั้งห้า บาทใบที่สี่นะครับ อันหนึ่งภิกษุใดไม่รับรูปิยะไม่รับเงินรับทองนะ ไปยังตระกูลช่างเหล็กพร้อมกับกัปปิยการกที่ทายกส่งมาว่าท่านจงซื้อบาตรถวายพระเถระนะครับตอนรับมันถูกต้องนะ ทายกเขาจัดการเองเขาสั่งวายาเองนะครับให้ซื้อบาตรถวายพระใช่ไหม นี่ถ้าก็ไปที่ร้านกับเขานะครับ เห็นบาตรแล้วให้กับปิยการลบจ่ายกหาปณะ สั่งให้เขาซื้อนะครับ ตอนแรกมันถูกแล้วใช่ไหมแต่ตอนไปเอาบาตรมาจริงๆนะครับใช้คำพูดไม่ถูกไปสั่งเขาซื้อที่นี่ว่าเธอจงรับเอากหาปณะเหล่านี้แล้วให้บาตรนี้นะครับ แล้วได้ถือเอาไป ก็สั่งเขามาอย่างนี้นะครับ บาตรนี้ไม่ควรแก่ภิกษุรูปนี้เท่านั้นเพราะจัดการไม่ชอบแต่ควรแก่ภิกษุเหล่าอื่นเพราะไม่ได้รับมูลค่านะ อันนี้อย่างที่ว่าถ้าเราใช้โยมนะไปซื้อข้าวซื้อของใช้พูดอย่างนี้เลยนะครับมันไม่ควรแก่ท่านอย่างเดียวนะแต่ควรแก่ภิกษุรูปอื่นนะครับเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้รับเงินทองมานะ ไม่รับเงินทองมานะครับ ตอนที่เป็นกัปปิยะบูหารทายกก็ถวายถูกต้องนะครับพี่ในเวลาไปหาของจริงนะกลับไปใช้คำพูดไม่ถูกนะครับสั่งให้เขาซื้อให้หรือจ่ายให้อย่างนี้นะไม่ได้นะครับ ได้ทราบว่าอุปัชฌาย์ของพระมหาสุมาเถระมีชื่อว่าอนุรุทธะเถระ ท่านบรรจุบาตรเห็นปานนี้ของตนให้เต็มด้วยเนยใสแล้วสละแก่สงฆ์ครับก็ไปถวายแก่สงฆ์นะ ไม่ต้องทำพิธีอะไรมากนะครับเพราะว่า มันควรแก่ภิกษุเหล่าอื่นนะท่านเคยไปสละแก่สงฆ์ พวกสัทธิวิหาริกแม้ของพระจุลนาถเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกก็ได้มีบาตรเช่นนั้นเหมือนกัน พระเถระสั่งให้บรรจุบาตรนั้นให้เต็มด้วยเนยใสและให้เสียสละแก่สงฆ์ดังนี้แล นี้ชื่อว่ากัปปิยปัตตะจตุกะนะครับบาตรสี่ใบที่ไม่สมควรนะอย่างนี้ อ่าก็ถ้าว่าภิกษุไม่รับรูปิยะนะครับไม่รับเงินทองเลย ใช้กัปปิยบุหารมีวยาอะไรชัดเจนนะครับ ไปสู่ตระกูลแห่งช่างเหล็ก พร้อมด้วยกัปปิยการกที่ทายกส่งมาว่าเธอจงซื้อบาตรถวายพระเถระ เห็นบาตรแล้วกล่าวว่าบาตรนี้เราชอบใจ หรือว่าเราจะเอาบาตรนี้ก็พูดอย่างนี้ได้นะครับว่าอาตมาจะเอาใบนี้แหละโยม หรือชอบใจใบนี้อันนี้ก็บอกได้ครับ บอกแค่นี้นะ อาและกัปปิยการแล้วจ่ายรูปิยะนั้นให้แล้วให้ช่างเหล็กยินยอมตกลงแล้วก็ซื้อให้เลย บาตรนี้สมควรทุกอย่างควรแก่การบริโภคแม้แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับเนี่ยท่านก็จำได้ให้เราดูนะสิ่งนี้ ข้อนี้ก็จบนะครับถือว่าจบ